สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูแนนอีกแล้วนะคะใน Aksorn on learn ในคาบที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงการคูณจำนวนที่มีหลายหลักกันไปใช่ไหมคะแล้วก็ได้ฝึกทำโจทย์ในห้องเนาะฝึกทำไปด้วยกันอยู่สองข้ออ่ามีนักเรียนบางคนแอบมากระซิบครูแนนว่าอยากทำโจทย์เพิ่มเพราะว่าที่ทำไปคาบที่แล้วเนี่ยโอ้ยังไม่พอโอเคครูแนนจัดให้ได้นะในคาบนี้นะเราจะใช้หนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .สี่ เล่มหนึ่งของ Aksorn นะคะนักเรียนให้ทุกคนเปิดไปที่หน้า สี่สิบเก้า นะคะ หน้า สี่สิบเก้า จะเจอกับโจทย์หน้าตาแบบนี้การคูณที่มีจำนวนหลายหลักนะคะเรามาเริ่มที่ข้อหนึ่งใหญ่กันก่อนเนาะข้อหนึ่งใหญ่เนี่ยให้เราหาผลคูณของจำนวนที่มีสามหลักกับจำนวนที่มีสามหลักอ่าทีนี้ทำยังไงจำได้หรือเปล่าในขั้นตอนแรกเราก็จะต้องเขียนตัวเลขแต่ละตัวให้อยู่ตรงกันก่อนใช่ไหมคะอ่าเริ่มกันเลยข้อนี้นะตัวตั้งคือสามร้อยแปดสิบสอง ส่วนตัวคูณคือหนึ่งร้อยหกสิบสองนะคะ อ่าในขั้นตอนที่หนึ่งนักเรียนตอบคุณแนนได้ไหมเอาเลขอะไรคูณกัน เอาสามร้อยแปดสิบสองคูณกับสองใช่ไหมคะอ่าเริ่มเลยสองคูณสองได้สี่ สองคูณแปดได้สิบหกเราจะใส่หกนะและทดหนึ่งในหลักถัดไปนะคะ อ่ะและต่อมาหลักร้อยคือสองคูณสามได้หกบวกตัวทดหนึ่งเป็นเจ็ดอ่ะในขั้นตอนที่หนึ่งเราได้ผลคูณตามนี้นะ และขั้นตอนที่สองเอาอะไรคูณกันคะ ขั้นตอนที่สองเราจะเอา สามร้อยแปดสิบสองคูณหกสิบใช่ไหมคะ อ่าก็คือตามนี้นะ สามร้อยแปดสิบสองคูณหกสิบนะเราก็จะเริ่มคูณในหลักหน่วยกันก่อนก็คือหกคูณสองนั่นเองหกคูณสองได้สิบสองนะคะใส่สองและก็ทดหนึ่ง ต่อมาหกคูณแปดได้สี่สิบแปดรวมกับตัวทดหนึ่งเป็นสี่สิบเก้าใส่เก้าแล้วก็ทดสี่นะคะและหลักร้อย หกคูณสามได้สิบแปด สิบแปดบวกตัวทดสี่ได้ยี่สิบสอง นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยหกสิบเป็นพหุคูณของใคร ของสิบใช่ไหมคะมีเลขศูนย์ หนึ่งตัวเพราะฉะนั้นอย่าลืมเติมศูนย์ต่อท้าย หนึ่งตัวแบบนี้นะ และในขั้นตอนที่สามเราจะหาผลคูณของ สามร้อยแปดสิบสอง คูณ หนึ่งร้อย นั่นเอง อ่า เราก็เริ่มคูณในหลักหน่วยก่อนก็คือ หนึ่งคูณสอง ตรงนี้นะ หนึ่งคูณสอง จะได้เท่ากับ สอง นะคะนักเรียน ต่อมา หนึ่งคูณแปด ได้ แปด นะ แล้วก็หลักร้อยคือ หนึ่งคูณสาม ได้ สาม นะคะ เช่นเดิม หนึ่งร้อย เนี่ย เป็นพหุคูณของ หนึ่งร้อย มีศูนย์อยู่ สอง ตัวใช่ไหมคะ นักเรียนเติมศูนย์ต่อท้าย สอง ตัวนะ และเราจะนำผลคูณจากทั้ง สาม ขั้นตอนมาบวกกันใช่ไหมคะ เริ่มจากหลักหน่วยกันก่อนนะ หลักหน่วยคือ สี่บวกศูนย์บวกศูนย์ ได้ สี่ ต่อมา หกบวกสอง ได้ แปด ในหลักร้อยได้เท่าไหร่คะ หลักร้อยเนี่ย เจ็ดบวกเก้า ได้ สิบหก ใช่ไหมคะ สิบหกบวกสอง เป็น สิบแปด ใส่ แปด ทด หนึ่ง ต่อมาหลักพัน สองบวกแปด ได้ สิบ รวมตัวทด หนึ่ง เป็น สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง แล้วก็ทด หนึ่ง นะคะ หลักสุดท้ายแล้วค่ะ ก็จะได้ สองบวกสาม นะ เป็น ห้า รวมตัวทด หนึ่ง เป็น หก เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ นะคะ อ่า เช่นเดิมนะ เพื่อให้ทุกคนมีเวลาว่างในการฝึกรีโจทย์ให้ฝึกนะ คุณแอนจะทำแค่ข้อคี่นะคะ ข้อคู่ให้ทุกคนฝึกทำด้วยตัวเองนะ มาที่ข้อสามค่ะ ข้อสาม เราจะหาผลคูณของ สี่ร้อยแปดสิบห้า คูณ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ ในขั้นตอนที่หนึ่ง เอาอะไรคูณกันก่อนคะ เราจะเอา สี่ร้อยแปดสิบห้า คูณ เจ็ด ก่อนนะ คูณในหลักหน่วยก่อนนะคะ อ่ะ เริ่มกันเลย เจ็ด คูณ ห้า ได้ สามสิบห้า นะ ใส่ ห้า ทด สาม ต่อมา เจ็ด คูณ แปด ได้ ห้าสิบหก ใช่ไหมคะ ห้าสิบหก บวกตัวทด สาม เป็น ห้าสิบเก้า ใส่ เก้า และทด ห้า ต่อมาหลักร้อยก็คือ เจ็ด คูณ สี่ นะ ได้ ยี่สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบแปด บวกตัวทด ห้า เป็น สามสิบสาม นะคะ อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว ต่อมาขั้นตอนที่สอง เราจะหาผลคูณของ สี่ร้อยแปดสิบห้า คูณ สามสิบ นะ ก็เริ่มในหลักหน่วยกันก่อนก็คือ สามคูณห้า นะคะ สามคูณห้า เป็น สิบห้า ใส่ ห้า อ่ะ เดี๋ยวขอลบตัวทดเก่าออกก่อนนะ ใส่ ห้า แล้วก็ทด หนึ่ง ใช่ไหมคะ ต่อมา สามคูณแปด ได้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกตัวทด หนึ่ง เป็น ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ทด สอง และหลักสุดท้ายคือหลักร้อยคือ สามคูณสี่ ได้ สิบสอง สิบสอง บวกตัวทด สอง เป็น สิบสี่ อ่า นักเรียนคะ สามสิบ เนี่ย เป็นพหุคูณของ สิบ มี ศูนย์ หนึ่ง ตัว เพราะฉะนั้นเราอย่าลืมเติม ศูนย์ ต่อท้ายนะ แบบนี้เรียบร้อยแล้ว และขั้นตอนที่สามเราจะหาผลคูณของ สี่ร้อยแปดสิบห้า คูณ ห้าร้อย นะคะ ก็เริ่มคูณจากหลักหน่วยก่อนก็คือ ห้า คูณ ห้า ค่ะ ห้า คูณ ห้า ได้ ยี่สิบห้า นะ ใส่ ห้า แล้วก็ทด สอง นะคะ อ่ะ ต่อมา ห้า คูณ แปด ได้ สี่สิบ สี่สิบ บวกตัวทด สอง เป็น สี่สิบสอง ใส่ สอง แล้วก็ทด สี่ หลักสุดท้ายนะคะ คือ ห้า คูณ สี่ ได้ ยี่สิบ ยี่สิบ บวกตัวทด สี่ เป็น ยี่สิบสี่ เราเติม ศูนย์ อีก สอง ตัวนะคะ อ่า และจากนั้นจะนำผลคูณจากทั้ง สาม ขั้นตอนมาบวกกันนะคะ เรื่องการบวกครูแนนไม่ห่วงนักเรียนแล้วนะ ทุกคนบวกกันได้แล้วเนาะ อ่า หลักพันครูแนนจะได้เป็น สาม บวก สี่ บวก สอง นะคะ ได้เป็น เก้า บวกตัวทด หนึ่ง เป็น สิบ นะ ใส่ ศูนย์ แล้วก็ทด หนึ่ง หลักหมื่นได้ หก นะคะ แล้วก็หลักแสนได้ สอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ผลคูณเท่ากับ สองแสนหกหมื่นสี่ร้อยสี่สิบห้า นะคะ อ่ะ มาต่อกันที่ข้อ ห้า เลยนะ ข้อ ห้า ค่ะ เราจะหาผลคูณของ หกร้อยหกสิบสอง คูณ หกร้อยแปดสิบสอง นะคะ อ่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งตอบกันหน่อยเร็ว เราเอาอะไรคูณกัน ขั้นตอนที่หนึ่งเราจะเอา หกร้อยหกสิบสอง คูณกับ สอง นะคะ คือคูณในหลักหน่วยก่อนนะ อ่ะ เริ่มกันเลย สองคูณสองเป็น สี่ สองคูณหกได้ สิบสอง นะ ใส่ สอง แล้วก็ทด หนึ่ง ต่อมา สองคูณหกได้ สิบสอง เช่นเดิม รวมตัวทด หนึ่ง เป็น สิบสาม อ่า เรียบร้อยแล้วขั้นตอนที่หนึ่ง ต่อมาขั้นตอนที่สอง เอาอะไรบวกกันคะ เอา หกร้อยยี่สิบสอง คูณ แปดสิบ นะคะ อ่า เราก็เริ่มเลย แปดคูณสอง ได้ สิบหก นะคะ ใส่ หก แล้วก็ทด หนึ่ง ต่อมา หกคูณ แปดคูณหก ได้ สี่สิบแปด สี่สิบแปด รวมตัวทด หนึ่ง เป็น สี่สิบเก้า ใส่ เก้า ทด สี่ แล้วก็หลักร้อยคือ แปดคูณหก ได้ สี่สิบแปด สี่สิบแปด บวกตัวทด สี่ เป็น ห้าสิบสอง อ่า แล้วก็เติม ศูนย์ อีก หนึ่ง ตัวนะคะ ในขั้นตอนที่สาม ก็จะเอา หกร้อยหกสิบสอง คูณ หกร้อย นั่นเอง เราก็เริ่มคูณในหลัก หน่วยกันก่อนก็คือ หกคูณสอง นะคะนักเรียน อ่า หกคูณสอง เป็น สิบสอง ใส่ สอง แล้วก็ทด หนึ่ง นะคะ ต่อมา หกคูณหก ได้ สามสิบหก รวมตัวทด หนึ่ง เป็น สามสิบเจ็ด ใส่ เจ็ด แล้วก็ทด สาม สุดท้ายแล้ว หกคูณหก เป็น สามสิบหก บวก สาม ตัวทด สาม เป็น สามสิบเก้า นะคะ และเติม ศูนย์ สอง ตัวนะคะ แล้วก็ เอาผลคูณมาบวกกันใช่ไหมคะ เริ่มที่หลักหน่วยนะ บวกกันได้สี่ หลักสิบได้แปด หลักร้อยได้สิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่งนะคะ ต่อมาหลักพัน หลักพันเนี่ย หนึ่งบวกสองบวกเจ็ดได้สิบ บวกตัวทดหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่งนะคะ หลักหมื่น ห้าบวกเก้าได้สิบสี่ บวกตัวทดหนึ่งเป็นสิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่งหลักแสนจะได้สี่ ข้อนี้คำตอบก็คือ สี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะคะนักเรียน อ่า ตอนนี้ทุกคนเริ่มจะคูณคล่องกันแล้วใช่ไหมคะ การคูณจำนวนที่มีสามหลักกับจำนวนที่มีสามหลัก เราลองไปทำกันต่อที่ข้อสองใหญ่ ก็คือการคูณจำนวนที่มีสี่หลักกับจำนวนที่มีสามหลัก เหมือนเดิมนะ หลักการเหมือนเดิม ตั้งตัวเลขแต่ละตัวให้อยู่ตรงกันนะคะ แล้วก็เริ่มคูณจากหลักหน่วย แล้วก็ค่อยๆไล่ไปนะคะ อ่ะ เรามาดูที่ข้อหนึ่งกันนะ ข้อหนึ่งเนี่ยตัวตั้งคือ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนตัวคูณคือ สองร้อยสิบสอง นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราจะเอา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คูณสอง ใช่ไหมคะนักเรียน อ่า อันนี้เลขไม่ยากเลย สองคูณเจ็ดเป็นสิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง ต่อมา สองคูณหกเป็นสิบสอง สิบสอง รวมตัวทดหนึ่งมาเป็นสิบสาม ใส่สามแล้วทดหนึ่งนะคะ ต่อมา สองคูณห้าเป็นสิบ รวมกับตัวทดหนึ่งนะเป็นสิบเอ็ด และเราก็จะทดหนึ่งในหลักถัดไป ต่อมาคือ สองคูณสองได้สี่ รวมตัวทดหนึ่งเป็นห้า อ่า ขั้นตอนที่หนึ่ง ได้ผลคูณเรียบร้อยแล้ว เราทำกันต่อที่ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สอง เราจะเอา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คูณกับใครคะ คูณสิบนะคะ อ่า เราก็เริ่มคูณที่หลักหน่วยกันก่อน ก็คือ หนึ่งคูณเจ็ดนะ ได้เจ็ด หลักต่อไปนักเรียนก็คูณเลยนะ นักเรียนจะได้ผลคูณคือ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช่ไหมคะ แต่ว่าอย่าลืมนะ เติมศูนย์อีกหนึ่งตัวต่อท้ายนะคะ และในขั้นตอนที่สาม เราจะเอา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คูณ คูณใครนะ คูณ สองร้อย นะคะ ซึ่งเราก็จะเอา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย คูณสอง เนาะ จะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะคะ และเราก็จะเติมศูนย์อีกสองตัวแบบนี้นะ และเราเอาผลคูณ จากขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม มาทำอะไรกันคะนักเรียน เอามาบวกกันนะ นักเรียนก็บวกจากหลักหน่วยหลักสิบไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ครูแนนถึงหลักสิบแล้วนะ สามบวกเจ็ดได้สิบนะ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ต่อมาหลักร้อยนะคะ หนึ่งบวกหกบวกสี่ได้สิบเอ็ด บวกตัวทดหนึ่งเป็นสิบสอง ใส่สองแล้วก็ทดหนึ่ง หลักพันครูแนนได้สิบสี่ ใส่สี่แล้วก็ทดหนึ่ง ส่วนหลักหมื่นเนี่ยจะได้หนึ่งบวกสองบวกหนึ่งได้สี่ หลักแสนได้ห้านะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ห้าแสนสี่หมื่นสี่พันสองร้อยสี่ นะคะ อ่า ขั้นตอนไม่ต่างกันกับข้อที่เราทำมาก่อนหน้าเลยใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าตัวตั้งของเราเนี่ยจะเป็นจำนวนที่มีสี่หลัก อ่า เราทำกันต่อที่ข้อสามนะ เหมือนเดิมนะ ข้อคู่คุณแอนฝากไว้เป็นการบ้านนะคะ อ่า ข้อสามค่ะ ข้อสามตัวตั้งก็คือ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ส่วนตัวคูณคือ หนึ่งร้อยเจ็ด นะคะ ในขั้นตอนที่หนึ่ง นักเรียนตอบได้แล้วเนาะ เราจะเอา ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบห้า คูณ เจ็ด นะคะ เริ่มคูณจากหลักหน่วยกันเลย เจ็ดคูณห้าได้ สามสิบห้า นะ ใส่ห้าทดสาม ต่อมา เจ็ดคูณสี่ได้ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด บวกตัวทดสามเป็น สามสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดสาม ต่อมา เจ็ดคูณเก้าได้ หกสิบสาม บวกตัวทดสามเป็น หกสิบหก ใส่หก แล้วก็ทดหกในหลักถัดไปนะคะ หลักสุดท้ายก็คือ เจ็ดคูณห้าได้ สามสิบห้า บวกตัวทดหนึ่งเป็น บวกตัวทดหกเป็น สี่สิบเอ็ด นะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วขั้นตอนที่หนึ่ง ต่อมาขั้นตอนที่สองนะ เราจะเอาอะไรบวกกันเอ่ย เราจะเอา ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบห้า คูณ ศูนย์ ใช่ไหมคะ ตอบหน่อยเร็ว อันนี้ไม่ยากเลย ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบห้า คูณ ศูนย์ ได้เท่าไหร่ ได้ ศูนย์ ใช่ไหมคะ คุณแอนบอกบ่อยๆเลยว่า อะไรก็ตามคูณ ศูนย์ ผลลัพธ์จะได้เท่ากับ ศูนย์ นั่นเอง และขั้นตอนที่สาม เอา ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบห้า คูณ หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ ก็เริ่มคูณในหลักหน่วยเนาะ เราก็จะได้ผลคูณเป็น ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ใช่ไหมคะ แล้วก็เติมศูนย์อีกสองตัว อ่า จากนั้นเราจะเอาผลคูณทั้งสามขั้นตอนมาบวกกันใช่ไหมคะ อันนี้บวกเลขง่ายมากเลยอ่ะนักเรียน อ่า เริ่มบวกในหลักหน่วยก่อนเนาะ ก็จะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น หกแสนนะคะ สามหมื่นหกพั พันหนึ่งร้อยสิบห้า ข้อนี้คูณเลขง่ายมากเลยอ่ะ อ่ะ ไปต่อกันที่ข้อห้าเลยนะ ข้อห้านะจะเป็นข้อสุดท้ายของคาบนี้นะคะ อ่ะ ให้ทุกคนตั้งใจทำด้วยตัวเองนะ แล้วเรามาเช็คคำตอบด้วยกันนะ ข้อห้านะคะ ตัวตั้งคือ เจ็ดพันสองร้อยสี่ คูณกับตัวคูณคือ สองร้อยห้าสิบสอง นะคะ ในขั้นตอนที่หนึ่งเราจะเอา เจ็ดพันสองร้อยสี่ คูณสองก่อนนะ ได้เท่าไหร่เอ่ย สองคูณสี่นะคะ ได้แปด สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ สองคูณสองได้สี่ สองคูณเจ็ดเป็นสิบสี่ อ่า ขั้นตอนที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว ง่ายๆ ต่อมาขั้นตอนที่สองนะ เราจะเอา เจ็ดพันสองร้อยสี่ คูณห้าสิบ ใช่ไหมคะ ก็เริ่มคูณที่หลักหน่วยก็คือ ห้าคูณสี่ ได้ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง ต่อมา ห้าคูณศูนย์ ได้ศูนย์ บวกตัวทดสองเป็นสองนะ หลักร้อยค่ะ ห้าคูณสอง เป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง แล้วก็หลักสุดท้ายหลักพัน ห้าคูณเจ็ด ได้สามสิบห้า รวมตัวทดหนึ่งเป็นสามสิบหก อย่าลืมเติมศูนย์กี่ตัวนักเรียน เติมศูนย์หนึ่งตัวนะคะ ต่อท้าย อ่ะ เรามาที่ขั้นตอนที่สามกันบ้าง ขั้นตอนที่สามจะเอา เจ็ดพันสองร้อยสี่ คูณกับใครคะ คูณสองร้อยใช่ไหมคะ อ่า คูณสองร้อยจะได้เท่าไหร่เอ่ย เราก็เริ่มคูณในหลักหน่วยกันก่อน ก็คือเอา สองคูณสี่ ตรงนี้นะ อ่ะ สองคูณสี่จะได้แปดใช่ไหมคะ ต่อมา สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ สองคูณสองเป็นสี่ แล้วก็ สองคูณเจ็ดได้สิบสี่ เติมศูนย์ต่อท้าย สองตัว แล้วเราก็จะเอาผลคูณทั้งสามอันมาบวกกันนะ หลักหน่วยจะได้ แปดบวกศูนย์บวกศูนย์เป็นแปด หลักสิบ ได้ศูนย์ หลักร้อยนะคะได้สิบสี่ เราจะใส่สี่แล้วก็ทดหนึ่ง ถัดมาจะได้ห้า หลักถัดมาคือ หนึ่งบวกหกบวกสี่ได้สิบเอ็ด ใส่หนึ่งแล้วก็ทดหนึ่งนะคะ ต่อมา สามบวกสี่ได้เจ็ด รวม รวมตัวทดหนึ่งเป็นแปด และสุดท้ายเติมเลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบเยอะหน่อยเนาะ เป็นหลักล้านเลย หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปด นะคะ อ่า ในคาบนี้นะ คุณครูแนนพาทุกคนนะทำโจทย์การคูณจำนวนที่มีหลายหลักใช่ไหมคะ ในช่วงแรกเราจะทำการคูณจำนวนที่มีสามหลักกับจำนวนที่มีสามหลักเนาะ แล้วก็ที่เพิ่งทำไปก็คือการคูณจำนวนที่มีสี่หลักกับจำนวนที่มีสามหลัก ขั้นตอนคล้ายกันเลยใช่ไหมคะ เราก็เริ่มคูณจากหลักหน่วย ไล่ไปหลักสิบหลักร้อยเนาะ แล้วก็เอาผลคูณเนี่ยมาบวกกันในขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็นผลคูณทั้งหมด อ่า ซึ่งไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียนแน่ๆ ข้อที่เหลืออยู่ข้อคู่ที่ครูแนนไม่ได้พาทำนะคะ อยากให้นักเรียนทุกคนฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วเราพบกันใหม่คาบหน้านะคะ นักเรียน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education